เราตัดภาพมาดูประเด็นเกี่ยวกับการพัฒนาระบบการศึกษาบ้าง ในบรรดาคณะรัฐมนตรีของรัฐบาลอนุทินนะ ถ้าจะพูดถึงกระทรวงที่สารงานต่อได้เลยเนี่ยคือกระทรวงศึกษาธิการ
อ๋อ นั่งที่เดิม
เพราะเจ้ากระทรวงเป็นคนเดิมฮะศาสตราจารย์ดรนฤมลภิญโญสินวัฒน์
อืม ค่ะ
หัวหน้าพรรคกล้าธรรมนะครับ ท่านอยู่กระทรวงเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเข้ามาปุ๊บก็ทำงานต่อได้เลยแหละครับ
ในมุมของนักวิชาการที่คลุกคลีในแวดวงของการศึกษาค่ะ คุณผู้ชมมีหลายท่านนะคะ ศาสตราจารย์ดรเกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์นะคะ ประธานสถาบันการสร้างชาติ และสถาบันอนาคตศึกษาเพื่อการพัฒนา เขาสะท้อนปัญหาการศึกษาไทยบอกว่าเฮ้ยทำไมอ่ะถึงแข่งกับใครไม่ได้เลยในโลกใบนี้นะ แล้วก็ยังบอกข้อมูลที่น่าตกใจนะคะ ว่าเราประคองประเทศมาได้ด้วยระบบการศึกษาแบบนี้นี่เป็นบุญมากแล้วนะ
ด้วย การศึกษาไทยเนี่ยทำเพียงพิธีรีตอง เพื่อให้พออ่านออกเขียนได้บวกลบคูณหารได้ ได้ความรู้เข้าหางอึ่ง เอากระดาษไปกอดไว้ ความสามารถไม่มีชีวิตไม่เปลี่ยน บุคลิกไม่ได้ ไม่เป็นพลชาติได้ เป็นพลโลกก็ไม่แข่งกับใครไม่ได้ สถานการณ์มันถึงต่ำเตี้ยเลี่ยดินได้อยู่ในระดับที่อาจจะดีกว่าประเทศด้อยพัฒนา แต่ไม่ดีที่ควรจะเป็น ฉะนั้นคุณภาพคนเนี่ยมันสร้างด้วยการศึกษา แต่มันสร้างไม่ได้ด้วยระบบที่เราทำกันอยู่ด้วยสารพัดเหตุผล มันทำกันมาแบบที่ทำให้คุณภาพออกมาแล้วมันสู้ใครไม่ได้ มันเสียเปรียบประเทศไทยประคับประคองมาได้ถึงขนาดนี้โดยการศึกษาแบบนี้ก็ถือว่าเก่งมากแล้ว
อยากให้คุณผู้ชมนะคะ รอติดตามถ้าใครสนใจประเด็นเรื่องของการพัฒนาการศึกษาไทยให้ก้าวทันโลก ไม่ใช่ตกจากจอเรดาร์ของโลกเหมือนทุกวันนี้นะคะ
ครับ
ทางออกของปัญหาคืออะไรให้รอติดตามในขอเวลานอกค่ะ